ต่างๆนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวาด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละพรอะไรอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเถิด
สาธ
สาธุ
ุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ก็เป็น
นะครับ
สิ่งที่ดีงามนะครับที่เราได้ไม่ถึงเจ็ดหมื่นใช่ไหมพี่ขาดอีกสี่ร้อย ฮะต่ออีกเท่าไหร่พี่ถึงเจ็ดหมื่น ครับ อ๋อ นะครับสาธุสาธุนะครับ
เจ็ดหมื่นห้าสิบเอ็ดบาทนะคะ
นะ ก็ ขอบคุณผู้นำชุมชนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ร่วมต่อยอดกันในครั้งนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเราไปทำบุญที่ไหนๆนะครับใน
เจ็ดหมื่นห้าสิบเอ็ดบาท
เอฟ ซี ก็จะติดตามเราไปทำบุญในทุกๆที่นะครับนะเราจะทำ ตามวัตถุประสงค์ของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งทำบุญเสร็จแล้วมีการติดตามผลผู้นำชุมชนนะครับบ้านสรศรีหมู่แปดและหมู่สิบสามนะครับอะไรอีกครับ นู่นต่อยอดตรงนู้นไปให้ตรงนู้นเลยเลยไปทางนู้นครับไปทางนู้น ครับโอ้ยพ่อใหญ่เก้าบาทเด้มันจะขาดอ่ะไม่ใช่แปดบาทเด้ อ๋อจะให้เป็นเก้า โอ้ยจะให้เป็นเลขเก้าห้าเก้า
อุ้ยเลขพี่นุวัฒน์เลย
เออ อายุพี่ใช่ไหมห้าเก้าเนี่ย อายุพี่ใช่ไหม
ห้าเก้าไงพี่
ฮะ อ๋อห้าเก้าหกสิบแล้วหกสิบแล้ว
ไม่ใช่พี่เขาซื้อลอตเตอรี่ไง
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ อ่ะ
เออมันก็
โอเคนะครับเราก็ ถือ
สาธุสาธุสาธุ โอ้ ขออนุโมทนาบุญนำ โยมพ่อลุงพลเนาะกับคณะ เอฟ ซี ต่อเงินยาวไปจนเจ็ดหมื่นหมดเลยมาธรรมดา จากหกหมื่นเลยหกหมื่นหนึ่งพันกว่าหกหกหนึ่งสองบ่หกสองบ่หกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ่ ฟาดไปจนเจ็ดหมื่นโอ้เก่งเก่งเก่งก็ขออนุโมทนาบุญนำเวลา ชีวิตกิจการการรุ่งเรือง ได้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 เดินทางปลอดภัยเด้อ
สาธุสาธุ
เดินทางปลอดภัย นะ นะเป็นเงินสดตอนนี้เจ็ดหมื่นห้าสิบเก้าบาท
เจ็ดหมื่นห้าสิบเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าเก้าเจ็ดหมื่นห้าเก้าแต่บัญชีกลางก็อีกเท่าไหร่เด้อ
อ่าสวัสดีค่ะนะคะมีแม่ค้ามาขายอะไรเนาะ
ขายขนมเทียนจ้าถุงละยี่สิบบาทจ้า
อ๋อ ขนมเทียน
จ้า
กำลังหิวพอดีเลย
จ้า
ข้างในก็เข้าไปขายได้นะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้จ้า เอากี่ถุงจ้า
เอาถุงหนึ่งจ้ะ มีแลกไหมคะ
โอ้ เนาะ
งั้นก็เอานี้ดีกว่า เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไปทำบุญตักบาตรกันเนาะ
แม่นจ้ะ
พรุ่งนี้มาขายได้ไหม
ขายขายมื้อนี้จ้ะมื้ออื่นคนก็ไปวัดละจ้ะ
อ๋อ นั่นก็เอา
เอาร้อยหนึ่ง
เอาสักร้อยหนึ่งจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วอุ่นเอาเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไปวัดเหมือนกันเนาะก็ต้องไปทำบุญเหมือนกัน
จ้า
ซื้อไว้เลยก็แล้วกัน
ไปวัดกันเยอะละจ้ะ
จ้า นะคะเพราะว่าเราไม่มีเวลาห่อเอง
จ้ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปขายข้างในเดี๋ยวก็หมดค่ะ
จ้ะ เข้าไปทางพุ่นบ่จ้ะ
เข้าไปทางโน้นล่ะค่ะมันมีเส้นทางอยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่า ส่วนมากก็กลับบ้านไปทำบุญที่บ้าน พอดีเลยนะคะ เอฟ ซี เราก็ซื้อไว้เนาะเตรียมไว้นะคะพรุ่งนี้เราไม่ได้ห่อเนาะเตรียมไว้พรุ่งนี้เราก็อุ่นเอาเพราะว่าแม่ดามีตู้เย็นแล้วนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่เมตตาแม่ดานะคะซื้อตู้เย็นให้แม่ดานี่แหละค่ะ คือสิ่งที่แม่ดาอยากได้นะคะ แต่ว่าทำไมแม่ดาไม่ซื้อเองนะคะเนื่องจากว่า แม่ดาก็ไม่มีความสามารถเนาะคือพอดีซื้อไปไว้ที่บ้านแล้วเนาะเพราะว่าที่บ้านก็จำเป็นนะคะลูกหลาน ไม่มีนะคะก็เลยซื้อไปไว้ที่บ้าน เราก็เวลา คนมาขายอะไรเราก็ได้ซื้อเก็บไว้นะคะในตู้เย็นเนาะ เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเราก็เวลา มีของมาขายแนวอยู่แนวกินนะคะเราก็ได้เก็บไว้เนาะ เราก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ นี่แต่ว่าพา เอฟ ซี ดูดอกไม้ก่อนนะคะ ว่าดอกไม้ของเราสวยขนาดไหนนะคะ อู้แดดสายง่ายแก่แล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ ดอกไม้ก็เบ่งบาน แดดแล้วเดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้เราก็ไปกินข้าวกินปลากันเนาะ โอ้ ดอกไม้สวยจังเลยนะคะ นี่ ทั้งสวยทั้งสูงเพราะว่าตรงนี้แม่ดาเคยเอาตอนแรกปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะไม่งามไม่ขึ้นเนาะทีนี้แม่ดาก็เลยเอาปุ๋ยคอกมาเทใส่เป็นกระสอบเลยนะตอนนี้เริ่มงามแล้วค่ะนี่เสี้ยนฝรั่งก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ดอกไม้บานชื่นนะคะนี่ โอ้ย สวยมากเลยค่ะ สวยทุกสีสวยทุกดอกนะนี่ พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วเราก็ไปทำบุญกันเนาะ นะคะสวยทุกสีสวยสวยทุกดอกนะคะ โดยเฉพาะกุหลาบนะคะอุ้ยตอนเช้ายังไม่บานขนาดนี้นะคะ ว้าวตอนนี้นะคะตอนเช้านะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ได้ดูนะก็คงจะเห็นว่ายังไม่บานขนาดนี้นะคะพอสายๆมาโอ้โหบานเต็มที่แล้วนะคะ บานเต็มที่แล้วสวยมากเลยนะคะ ไปเราเร่งไปทำความสะอาดเถอะหิวข้าวแล้วนะคะ แต่ว่าดอกไม้ก็สวยสดงดงามนะคะ ทุกดอกเลยนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็กินยานะคะเพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี้นะคะ โอ้ พอดีซื้อขนมเทียนนะคะ ก็เลยชิมดูนะคะถุงละยี่สิบบาทเนาะกินเกือบหมดห่อแล้วนะคะนี่ดูสิ เขาต้องห่อได้ห่อดีนะคะ เอฟ ซี ห่อเล็กๆนะคะนี่คำเดียวนะ แม่ดาต้องกินเกือบหมดห่อหมดถุง ถุงละยี่สิบบาท เขาห่อได้จริงๆเนาะ ห่อเล็กมากแม่ดาก็ซื้อไว้ ไปใส่บาตรพรุ่งนี้ กินข้าวแล้วก็กินยา แล้วก็ไปอยู่ทางด้านหน้านะคะ ไม่ได้กินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี้ กินยี่สิบบาทก็ไม่อิ่มห่อเล็กมากเลยเนาะ สายสายข้าวควายก็มา เอาเกือบลุดปอง เกือบลอดปอง เขาต้องใส่แล้วต้องนับแบบนี้จะได้ไม่หลง จะได้ไม่หลงยา หนึ่งสองสาม อืม อิ่มละ เก็บ ชาวบ้านเขาก็มาเลี้ยงควายทุกวันเนาะ โหไปนอนโคลนมานะเนี่ย ไปนอนโคลนมา ควายเขาชอบนอนโคลน